สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดก็หยุดให้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ถามไถ่เข้ามาเนาะ แอดก็มาลงให้ตามปกตินะคะ เหมือนเดิมเนาะ ถ้าชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นเนาะ ก็ถ้าท่านที่ไม่ชื่นชอบนะคะ ก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดก็ได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ พี่น้องจ๋าก็เริ่มลงให้คลิปแรกนะคะ ก็ขอให้ปังๆเนาะ ก็สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ สูตรมัดรวมของแอดนะคะ ที่ให้ลงไปเนาะก็ ก็เข้า นะคะ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ให้ศูนย์ให้ห้าและให้สี่นะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะคะ กับสายเจาะและสายวิ่งรูดนะคะ เข้า ศูนย์เจ็ด นะคะ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ นะคะ เข้ารูด แปดศูนย์ ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปอย่างไวๆเลยนะคะสำหรับสูตรมัดรวมนะคะ แอดก็ลงให้ตามปกตินะคะ ก็มาดูกันนะคะ เม็ดเดียวนะคะ แอดให้ตัวไหนนะคะ อ่า ศูนย์นะคะ ให้เด่นศูนย์นะคะ วิ่งรูดนะคะ มาให้เห็นอีกแน่นอนนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เนาะ มาดูตัวเจาะกันนะคะ แอดก็ไม่ได้เจาะเหมือนเดิมนะคะสำหรับรอบที่ผ่านมาครั้งครั้งที่ผ่านมาเนาะ แอดก็เจาะให้ทุกตัวเลยนะคะ รอบนี้ก็ เน้น วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ ก็มาดูตัวเจาะแอดเลยนะคะ ตัวเจาะแอดให้ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก และศูนย์เก้านะคะ ให้เท่านี้พอนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็เลือกไปพิจารณาได้นะคะ สายเจาะเนาะไม่ใช่สายวิ่งสายรูดไปกลับบนล่างนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนให้เข้ามาทางช่องเนาะ อ่าสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ แอดชอบนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์หก สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ